ช่วยกูด้วย ช่าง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 เรียบร้อย
ไอ้สัตว์ คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การแสดงในคลิปเป็นการแสดงทั้งหมด เด็กๆ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ และห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
หายใจไม่ออกว่ะ ดีๆแม่งไม่เคยถึงกู
สวัสดีครับทุกคนพบกับ PowerBank Channel กันอีกหนึ่ง อี พี แล้วสำหรับวันนี้เราจะมาเอาตัวรอดกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในปัจจุบันนี้เป็นไงมาดูกัน วิธีหนึ่งสวมแมสก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง เฮ้ยเบิร์ต ตอนนี้ชั้นเดียวไม่พอแล้วไอ้สัตว์นี่มานี่สวมให้
อ๋อเพื่อความปลอดภัย
ได้แล้วสวมใส่
มันมันไม่เยอะไปเหรอพี่
โอเคโอเคโอเคเรียบร้อยไปได้
กูจะเดินยังไงวะเนี่ย หายใจไม่ออก ช่วยกูด้วย
วิธีที่สองล้างมือบ่อยๆเพื่อป้องกันเชื้อโรค
ช่าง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 
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง เขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
ไอสัตว์ แม่ง ไม่ได้แดกกูหรอก มึงเจอนี่ เรียบร้อย ไอ้สัตว์
วิธีที่สามฉีดพ่นแอลกอฮอล์ให้ทั่วทั้งบ้าน
อ่า
สดชื่น
สี่ รับอาหารจาก Delivery ต้องฆ่าเชื้อก่อนทุกครั้ง เอาของมาส่งครับ ไอ้สัตว์มึงฉีดให้กูขนาดเนี้ยไม่อาบให้กูเลยล่ะ ห้าเตรียมถังออกซิเจนไว้ที่บ้านเสมอเพื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เป็นไงครับเพื่อนนี่คือวิธีการเอาตัวรอดในสถานการณ์ปัจจุบันในแบบฉบับของ PowerBank Channel ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งดิ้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 งเลยครับเจอกัน อี พี หน้า PowerBank Channel
สามสองหนึ่ง
อ่ะพี่แบงค์ครอบเลยครับครอบเลยครับครอบเลยเอาสิ่งถัดไปถัดไปถัดไปเอาสิ่งถัดไปยังครอบยังครอบเอาเบิร์ดดิ้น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 จะขาดใจตายดิ้นดิ้นดิ้นอีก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 ดิ้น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 อ่ะขาดใจหักหักคอไป
คุย
เออแค่นั้นแหละ
ขาด
ไอ้เบิร์ด